ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะจัดพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพลับ ตำบลบางกระจะ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ประชาชน ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ก่อนร่วมกันเชิญขันน้ำสาครไปพักรักษาไว้ยังอุโบสถวัดพลับเพื่อรอทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพลับนับตั้งแต่โบราณกาลผู้คนในชุมชนบางกระจะและใกล้เคียงจะนำไปทำน้ำพระพุทธมนต์ในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บหรือประกอบพิธีกรรมต่างๆเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนำทัพจัดเตรียมกองทัพอยู่ที่วัดพลับพระองค์ก็ทรงใช้น้ำในบ่อน้ำทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมกองทัพก่อนออกศึกต่อมาราชวงศ์จักรีขึ้นครองราชย์ก็ทรงใช้น้ำในบ่อนี้ทำน้ำพระพุทธมนต์ราชาภิเษกในการเสด็จขึ้นครองราชย์เช่นกัน ส่วนที่แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้วตำบลพลอยแหวนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจประชาชนร่วมพิธีก่อนจะร่วมกันเชิญน้ำสาครที่ตักจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้วเคลื่อนขบวนมารวมกันยังอุโบสถวัดพลับเพื่อรอทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์โดยพร้อมเพรียงกันสำหรับแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้วเมื่อพ.ศ. 2554 จังหวัดจันทบุรีได้ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นน้ำสงอภิเษกทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2562 เป็นหนึ่งใน 108 แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศที่ได้นำเข้าพิธีจัดทำน้ำอภิเษกในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบัน และที่แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทานนารายณ์ตำบลคลองนารายณ์อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี นายธวัชชัยนามสมุทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานนำประกอบพิธีพลีกรรม ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สำหรับทานนารายณ์เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ใสสะอาดที่ไหลออกมาจากถ้ำพระนารายณ์มีกำเนิดจากต้นน้ำก็คือน้ำตกคลองนารายณ์ยอดเขาสะบาบ และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ คือในปี 2403 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เสด็จประพาสเมืองจันทบุรี ได้ทรงเยี่ยมชมพร้อมกับสร้างพระเจดีย์ขึ้นองค์หนึ่งด้วย ทั้งนี้น้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 3 แห่งของจังหวัดจันทบุรี จะเชิญมาไว้รวมกันที่อุโบสถวัดพลับ เพื่อประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 เวลา 17:09 น.เป็นต้นไป และในวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 จะมีพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เวลา 12 นาฬิกาโดยพร้อมเพรียงกัน